สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอกับใครไม่ติดแต่ soundtiss นะคะ วันนี้เราจะมาสอนแต่งหน้าให้เหมาะกับสาวๆในช่วงอายุ ยี่สิบ ปีนั่นเองค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยสาวๆอายุยี่สิบอ่ะก็เป็นช่วงอายุที่แบบว่าอยู่ในมหาลัยแล้วเราก็สามารถที่จะแต่งหน้าได้แบบจัดเต็มนึกออกปะก็จะเป็นลุคที่แบบเฮ้ยตอนกลางวันไปเรียนตอนเย็นอยากเปลี่ยนลุคไปปาร์ตี้ก็คือเปลี่ยนได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นลุคที่ง่ายๆมากๆนะคะ ด้วยการใช้เครื่องสำอางจาก OrientalPrincess นั่นเองนะจ๊ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสูตรการแต่งหน้าสำหรับสาวอายุ ยี่สิบ นะคะ ก็อันนี้เราลงสกินแคร์หมดแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือห้ามลืมการลงครีมกันแดด เราจะมาลงตัว Natural Sunscreen ยู วี Protection for Oily Skin for Face เอส พี เอฟ สี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ โอ้โห ชื่อยาวสุดๆ ตัวนี้นะคะเป็นสูตรเฉพาะสำหรับสาวผิวมัน แล้วก็สำหรับสาวๆที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ เขาจะไม่ทำให้แบบเกิดการอุดตันหรือว่าระคายเคืองผิวนะคะพูดง่ายๆก็คือแบบอ่อนโยนต่อผิวนั่นเองนะคะ
Okay.
นอกจากกันแดดแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ทำให้หน้าของเรามันเยิ้มนะคะ ลงครีมกันแดดเนี่ยอย่าลืมว่าต้องลงแบบว่าเยอะๆนะคะ จะมาทาน้อยๆกลัวหมดเร็วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าลงน้อยก็คือศูนย์นะคะ เราชอบมากเลยเพราะว่ามันช่วยทำให้แบบเหมือนผิวมีความกระจ่างใสขึ้นนิดนึงดูสิ เมื่อกี้คือหน้าหมองๆทาครีมกันแดดก็คือดูแบบใสขึ้นดูผ่องขึ้นนะฮะ ลงครีมกันแดดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลง makeup base กัน วันนี้นะคะจะใช้เป็นตัว Beneficial Instant Brightening Makeup Base เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็น Makeup Base ที่ช่วยปรับสภาพผิวให้มันมีความกระจ่างใส ช่วยทำให้ผิวดูสุขภาพดีแล้วก็ดูฉ่ำ glow นะคะ แล้วก็ช่วยทำให้รองพื้นติดทนนานมากขึ้นด้วย เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะก็จะเป็น Natural Pink อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวอมชมพูหรือว่าผิวขาวนั่นเองนะคะ ส่วนเบอร์สองนะคะจะชื่อสีว่า Natural Beige นะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่โทนเหลืองนะคะ แล้วก็ผิวผสม ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากธรรมชาติที่ชื่อว่า Freesia Reflexa Extract นะคะ เขาก็จะช่วยบำรุงผิวของเราไปในตัวนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือกใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเขาบอกว่าเบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยเหมาะกับคนที่ผิวเหลืองแล้วก็ผิวผสมนะคะ นี่เราลงไปแล้วเรารู้สึกว่าทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะ อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ช่วยพรางรูขุมขนนิดนึงด้วยนะ ซึ่งเราจะบอกว่ามันเหมาะกับคนที่แบบว่าในวัย ยี่สิบ มาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่ต้องใช้รองพื้นที่มันหนักมาก ใช้อะไรที่มันเป็นพวกเบสก็พอที่ช่วยแบบปรับสีผิวอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือผิวแบบเหมือนใสมากอะ <laughs> ผิวเหมือนคนแบบบำรุงผิวมาดีอะลงเบสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงคอนซีลเลอร์กัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ลงรองพื้นเนาะ คือเราก็จะแบบเน้นหน้าใสๆแบบนี้เลยนะคะ ลงแค่ base แล้วก็คอนซีลเลอร์เพื่อปกปิด คอนซีลเลอร์นะคะ เดี๋ยวตู่ใช้ตัว Beneficial Healthy Glow Liquid Concealer นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะมีชื่อว่า Porcelain Paradise นะคะ แล้วก็เบอร์ศูนย์สองชื่อว่า Sand Splendor นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เบอร์ศูนย์สองกันนะจ๊ะ นี่เราลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ คอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ยหลักๆแล้วอ่ะเขาจะมีเนื้อที่ค่อนข้างที่จะแบบเบาๆอ่ะเออพอลงไปแล้วก็จะมีความธรรมชาติใสๆอันนี้ก็คือเราลงไปแบบว่าค่อนข้างเยอะอยู่เลยนะเพราะว่าบางคนมีรอยสิวเยอะอะไรเงี้ยแต่ลงออกมาแล้วก็คือแบบมีความธรรมชาติยังแบบไม่หนักหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทาแก้มกันด้วยสิ่งนี้ค่ะ Beneficial Kiss from a Rose Natural Face Tint นะคะ tint แบบนี้เนี่ยจะช่วยทำให้มันแบบติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือบางทีถ้าเราใช้แบบฝุ่นมันก็จะไม่ได้ติดทนนานเท่ากับการใช้แบบ tint นะคะมีทั้งหมดสี่เบอร์นะคะอันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง มันก็จะเป็นชมพูระเรื่อระเรื่อแบบนี้นะคะคือแบบชมพูธรรมชาติอ่ะอันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะเบอร์นี้ก็จะแบบมี shimmer นิดนึงเป็นอมส้มๆนะคะ สีจะเป็นอย่างนี้นะคะพอเกลี่ยแล้วก็จะแบบได้ความอมส้มๆนะ นี่ต่อไปสีนี้ก็จะแรงขึ้นนะคะอันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะเป็นแดงอมชมพูเนาะ ดูสิสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะสุดท้ายนะคะเบอร์ศูนย์เก้าเบอร์ศูนย์เก้าก็จะเป็นแบบแดงแซบแดงแบบรุนแรง เราชอบตรงที่มันเป็น tint ที่แบบสำหรับแก้มโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นพอทาไปแล้วอ่ะมันจะให้ความรู้สึกที่แบบเบามากเป็นน้ำเลยทุกคนแต่เป็นน้ำที่แบบมีสีอะไรเงี้ยแล้วก็ในกล่องนะคะเขาจะแถมไอ้นี่มาด้วยฟองน้ำแบบนี้เอาไว้แบบ ลง tint นะคะเดี๋ยวเราใช้เบอร์ศูนย์เจ็ดละกันกลางๆนะคะเป็นแดงอมชมพู น่ารักมากเลยทุกคน เราจะเน้นตรงบริเวณหน้าแก้มแบบนี้นะคะเพื่อทำให้แบบหน้าดูใสๆ ดีมากทุกคนอันนี้เป็น tint ที่อยากจะแนะนำถ้าใครที่แบบชอบความธรรมชาติอะไรเงี้ย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาลงแป้งกันแป้งวันนี้นะคะก็จะใช้เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เคยใช้มาแล้วหลายรอบนะก็คือ Beneficial Healthy Glow Translucent Loose Powder นะคะตัวนี้นะคะเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่ช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูมีความแบบสุขภาพดีเขามีสารสกัดจาก Lotus Seed นะคะแล้วก็ Sebum Fix Powder ที่ช่วยทำให้แบบผิวดูแบบติดทนแล้วก็ช่วยดูดซับแบคทีเรียหรือว่าสิ่งสกปรกจริงเราก็ไม่ต้องลงเยอะก็ได้อะคือลงแค่เฉพาะจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าผิวเรามันมีความแบบเออได้ลงแป้งแล้วก็จะแบบไม่ไม่มันไม่เยิ้มอะไรเงี้ยต่อไปนะคะลงงานผิวเสร็จแล้วเดี๋ยวขอล็อกผิวหน้านิดนึงแบบเพิ่มความ fresh นะคะด้วย Hydra Fresh Mineral Water Spray Brightening นะคะตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวของเรามันมีความแบบสดชื่นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผิวก็จะมีความ fresh เวลาที่แบบออกไปข้างนอกร้อนๆอะไรเงี้ยก็คือฉีดได้ ละมุนมากละมุนมาก พี่ออส มาลองตัวนี้ Amazing ว่ะ เฮ้ยดีมากเลยอันเนี้ยอันเนี้ยทุกคนต้องฉีด ดีมากเลยอ่ะทุกคนดีมากต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันตัวนี้นะคะชื่อว่า Brow Designer Super Slim Eyebrow Pencil นะคะตัวนี้เนี่ยหัวเล็กมากแค่ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรหัวเล็กมาก อันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งจะมีความแบบอ่อนกว่า เบอร์ศูนย์สองก็จะมีความเข้มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งทำสีผมมาเราอยากให้แบบสีคิ้วเนี่ยมันเข้ากับสีผมนะจ๊ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ เขามีเป็นแปรงปัดคิ้วแบบนี้ด้วยนะฮะนี่ทุกคนแล้วพอแบบหัวมันเล็กมากอ่ะ มันทำให้การเขียนมันง่ายมากเลยอ่ะ อุ้ยที่เขียนคิ้วอันนี้ดีจัง หัวคิ้วนะคะ เราอาจจะเขียนเป็นแบบเหมือนเส้นขนคิ้วกันไปนะคะ เพราะว่าด้วยความที่แบบหัวมันเล็กมากอะ่ะ มันทำให้เราสามารถที่จะแบบวาดได้เลยอะ่ะ ดูดิ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากจะแนะนำว่าให้ทุกคนมีเก็บไว้ที่บ้านนะคะ ต่อไปนะคะมาที่งานตากันบ้างวันนี้นะคะ เราใช้อายแชโดว์เป็นตัว OrientalPrincess มู่หลาน Eye Color Palette คือเป็น palette ที่เราว่าคุ้มมากนะ เพราะว่าสีมีตั้งแต่โทนชมพูไปจนถึงโทนน้ำตาล ซึ่งเป็นโทนที่เรารู้สึกว่าทุกคนสามารถทาได้ วันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นโทนน้ำตาลอันนี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะแตะสีมุกอันนี้ขึ้นมา แล้วก็มาแต้มไปที่หัวตานะคะ แล้วก็ใช้สีนี้ลงไปที่ใต้ตาด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความ dolly eye แล้วก็ใช้สีนี้แตะไปที่ปลายจมูกด้วยนะคะ เป็นเหมือนกับไฮไลท์ไปในตัวเลยเนาะ ต่อไปนะคะจะใช้ eyeliner ตัว Beneficial Luxurious Extreme Eyeliner with Brush นะคะ หัวคมมากทุกคน หัวแหลม แหลม และสีชัดมากเดี๋ยวมาดูกัน เราจะกรีดอายไลเนอร์แบบนี้นะคะ ก็คือกรีดให้เห็นว่าเห็นว่าแบบกรีดอะไรเงี้ย แต่ว่าก็คือไม่ได้กรีดหนามากนะคะ การกรีดแบบนี้จะทำให้แบบตาดูโตขึ้นด้วยนะ ต่อไปนะคะ ดัดขนตาด้วยที่ดัดขนตาของ OrientalPrincess นะคะที่เป็นตำนาน มาสคาร่าวันนี้นะคะใช้เป็นตัว Beneficial Magic Wa Lengthening Mascara นะคะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากใบโลควอตด้วย หรือว่าหูกวางนั่นเองนะคะ ที่จะช่วยแบบว่าบำรุงขนตาของเราไม่ให้มีความแบบหลุดร่วงได้อะไรอย่างนี้ ตัวแปรงเขาแบบเรียวเล็กมากๆนะคะ คือด้วยความที่แปรงเขาเล็กมากมันเลยแบบซอดแซงเข้ากับตาได้ดีมากเลย เดี๋ยวเราจะมาทาลิปนะคะด้วยสิ่งนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Beneficial Lovely Kiss Velvet Mousse Tint นะคะ ตัวนี้จะเป็นลิปสติกที่มีความเป็นเนื้อแบบมูสแล้วก็มีความกำมะหยี่ ซึ่งมีทั้งหมด แปด เฉดสีด้วยกัน ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจาก Rose Hip Oil นะ แล้วก็ยังมี Jojoba Oil นะคะที่ช่วยบำรุงฝีปากของเราให้มันมีความชุ่มชื้นไม่แห้งนะฮะ โอเคเราเริ่มมาแล้วนะคะ เดี๋ยวใช้เบอร์ ศูนย์สาม ในการลงลุคแรกนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สามนะคะ ทาแล้วแบบสวยมากเลยอะสีสวยมาก ก็ลุคแรกก็จะเป็นลุคที่แบบทาปากแบบ ใสๆแบบว่าอมส้มๆ อมแบบว่าอิดๆอะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนอีกสีนึงที่เราจะมาใช้เนี่ยจะมาใช้เบอร์ศูนย์แปดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทาทับไปเลย เพื่อเป็นการผสมสีเนาะ ซึ่งจริงถ้าเราทาบางๆอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนแบบได้ลุค ombre อะไรอย่างงี้นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นลุคที่สองของเรานะคะ เห็นไหมทุกคนว่าแค่ทาลิปให้มันสีเข้มขึ้นก็แบบดูเป็นคนแรงเลย เมื่อกี้ก็คือยังเป็นคนใสๆอยู่เลย ตอนนี้ก็คือเป็นแบบมือตบแล้วนะคะ <laughs> โอเคหลักๆนะคะลุคในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ลุคแรกก็จะเป็นแบบลิปแบบใสๆเบอร์สามนะคะ ออบส้มอิดๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเบอร์ที่แปดที่เราทาเนี่ยก็จะเป็นสีที่แบบดูรุนแรงเลย ซึ่งเราว่ามันเป็นสีที่สวยมากเลยอะเป็นแดงที่แบบแดงผู้ดีอะมันเป็นแดงที่ไม่ใช่แดงแปลดอะมันจะมีความแดงก่ำๆซึ่งดูแพงมาก ทาแล้วมันดูมีความเซ็กซี่นะคะ โอเคทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้กันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทาง OrientalPrincess ด้วยนะคะ เครื่องสำอางแบบดีมากๆทุกคน ส่วนตัวนะ รู้สึกว่าสเปรย์เมื่อกี้ที่ฉีดไปคือดีมากทุกคนต้องลอง แล้วก็ลิปสติกอันนี้คือดีมาก เนื้อดีมาก เป็นเนื้อมูสที่แบบทาแล้วสวยไม่ตกร่อง ทาแล้วแบบมีความปากสวยปากอิ่ม เหมือนฉีดฟิลเลอร์มาเลิศโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครอยากให้เราลองแต่งเป็นอะไรอีกเนี่ย ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ